สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันนี้ อ่าเขาเรียกไงช่วงนี้นะครับ มีรถกระบะนะครับของค่ายโตโยต้านะครับ เป็นตัวที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นเกียร์ manual เข้ามาค่อนข้างหลายคันมากเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ต้องบอกเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังรออยู่นะรถกระบะนะครับ ที่หน้าหล่อๆนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ Prerunner สี่คูณสี่ นะครับ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คันนี้นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งไปประมาณ แสนสี่หมื่น นะครับ จริงๆ รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ เพราะว่า รถที่เป็น ส่วนใหญ่รถที่ติด Carry boy มาเขาจะเอาไว้วิ่งเอกสารนะครับ เนี่ยรถคันนี้ก็หน้าหล่อๆเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light นะครับ ราคาก็ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่ ชอบในตัวขับรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะที่เป็นเกียร์ manual นะครับ ก่อนหน้านี้มีลูกค้าถามหาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือ cab ตอนนี้เรามีขับ สี่ ทั้ง สี่ ประตูและ Smart Cab นะครับ คันนี้ก็เป็นปี สิบแปด มันมี สอง คันนะครับ มีตัว E กับ E Plus นะครับ คันนี้ก็หล่อๆเลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นพัน หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้คือยอดฟรีดาวน์นะครับ เพราะว่าที่นี่มีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำ gloss black นะครับ ตัดกับโครเมียม แล้วก็ไฟหน้าหล่อๆโปรเจคเตอร์นะครับ เต็มดวงนะครับ คันนี้เลยนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวธรรมดานะ เพราะว่า Revo มันจะมีขาวมุกก็แค่ในตัว Rocco นะครับ คันนี้ชุดด้านหน้าก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ครอบด้วย โครเมียมสวยๆด้านล่างเลย ชุดกระจังรังผึ้งก็เป็นของเดิมติดรถมาเลยนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ ดูได้เลยสะอาดมากนะครับ เป็นสีดำ piano black ตัดกับโครเมียมนะครับตรงคิ้วฝากระโปรงก็เป็นสีดำนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้บอดี้เดิมๆนะครับ รถสวยๆนะครับ แม็กก็ตรงรุ่นติดรถมาเลยนะครับ คันนี้จะได้ยางดีด้วยนะครับ เป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับ เป็นแม็กหกรูร้อยหกก้านนะครับ เป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆเลยนะครับ อุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับ ดูยางนะครับ ใหม่ๆเลย ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ชุดช่วงล่างเดิม คอยสปริงเดิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ รถสวยๆ คันนี้มีกาบบันไดด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ ดูช่องไฟประตูกับแก้มนะครับ กับแคปนะครับ กับตัวกระบะตรงกันหมดนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะ ตัวหูช้างเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ ข้างในมีไฟเลี้ยวเนาะ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้เหมือนเดิมที่ผมเคยบอกว่ารถบริษัทเพชรยนต์นะกระจกแท้ ทุกคันนะครับ ไม่รถไม่มีแบบชนนู่นนี่นั่นมาแน่นอน เราขายมา ยี่สิบ ปีนะครับ รถไม่มีย้อมแมวนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมาก นะครับ นี่ยางอีโคเปียกันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสนะครับ หุ้มด้วยสีดำด้านด้านบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูชุด ข้างหลังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ย เอาว่าอันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ นี่ ใครได้ไปใช้อีกยาวนะครับ อีโคเปียนะครับ บิดโตนเบิกใหม่ครับ เหยียบหมื่นเหมือนกันนะ เส้นหนึ่งนะครับ นี่รถสวยๆนะครับ คัสซีเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ นี่เลขคัสซียังอยู่เลยนะครับ รถเรานะ นี่มีถึงมี Carry boy นะครับ แต่มีแม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Carry boy แท้เลยนะครับ ติดจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังนะเขานะครับ ก็ไปโลโก้ครบทุกจุดเลย Toyota Hilux ตัว E Revo อะไรมีให้หมดนะครับ นี่หลังคงหลังคาอะไรสะอาดนะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่สาม นะครับ แล้วก็มีด้านบนด้วย ติดกับ Carry boy มานะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับล็อกได้นะครับ แน่นอนครับ พอเป็นตัวสูงนะครับ Prerunner ก็จะต้องมีกล้องติดมาด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการมองด้านหลังเวลาเราขณะถอยจอดนะครับ นี่รถคันนี้มาจากไหนเนี่ย โตโยต้าอยุธยา นะครับ รถสวยๆนะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ เป็นหลอดไส้โคมเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพ สวยจริงๆนะครับ เนียนกริบเลยหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนสำหรับใครที่อยาก หารถ เอ่อ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ E Plus เครื่องยนต์ สองจุดสี่ แต่เป็นตัว E Plus ที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็นหน้าหล่อก็คันนี้เลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ Carry boy ก็บุนิ่มบนหลังคามานะครับ สังเกตได้ว่า เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ไม่มีแบบคราบซิลิโคนนู่นนี่นั่นเลยนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นี่แทบยังไม่ผ่านการใช้งานเลย เพราะว่าใหม่เอี่ยมมากนะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูซอกกระบงกระบะนะครับ รถเดิมๆนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ดูได้เลย ก็เป็นรถขับสี่นะครับ วิ่งขึ้นดงขึ้นดอยวิ่งเที่ยวขนของวิ่งทางไกลสายแคมปิ้งเอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดก็น่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นเกียร์ manual เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ก็ขุมกำลังก็เหลือแล้วนะครับ สองจุดสี่ นะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Revo ตัว E Plus ตัว E Plus มันก็จะแตกต่างจากตัว E อยู่บ้างนะครับ ตรงไฟหน้านะครับ แต่ตรงตัวเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นเบาะผ้านะครับ เหมือนตัว E ธรรมดานะครับ เป็นเบาะผ้ามีลวดลายนะครับ สวยงามนะครับคันนี้ ราคา หกห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ นี่ช่วงนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ใครที่หารถไว้ต่อยอดธุรกิจนะครับ ก็ลองดูตามความเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูเป็นแคปเป็นตอนเดียวนะครับอีซูซุหรือดีหรือโตโยต้าก็ได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้ท่านเลือกหลายรุ่นเลยนะครับ แผงประตูก็เดิมๆนะครับ ยางก็ใหม่ๆ มีเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็ยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ที่นี่เราเน้นขายรถสภาพเดิมนะครับ สวยมากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น central lock กระจกออโต้คนขับ ปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ช่องแอร์ก็เดิมๆตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นสีบอลบอลเทาๆนะครับ ข้างบนก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายก็เอาไว้ปรับพวกวิทยุหน้าจอตรงนั้นนะครับ แต่รถกลิ่นดีมากเลยนะหอมนะครับคันนี้ ราคา หกห้าศูนย์ นะครับ นี่แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เรือนไมล์แท้เดิมนะครับ ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับ ตัวคอนโซลตรงนั้นเปิดบนล่างได้เหมือนในตัว D-Max เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เตือนภัยไฟ passenger airbag นะครับ บางทีเรามีคาร์ซีทด้วยมีเด็กนงเด็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นจออ่าคล้ายๆในตัว Altis นะครับ มันก็สามารถเป็นเป็น touch screen บลูทูธ ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟขอทางนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขแสดงเวลา แล้วตรงนี้ก็เป็นปรับช่องแอร์ ปิดรูแอร์รูลมนะครับ ตัวแอร์คันนี้ก็จะเป็น manual นะครับ เป็น manual ใช้งานง่าย เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานจริง ๆ นะครับ แอร์เปิดปิด manual นะครับ ตรงไหนมีร่องมีรอยเดี๋ยวเราเก็บงานรายละเอียดให้นะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ด้านล่างก็มี power outlet สองฝั่งแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีปุ่มที่เป็นรูปเหมือนรูปกากบาท จริงๆมันเป็นปุ่ม diff lock นะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้า four low แล้ว ถ้าล้อข้างใดข้างหนึ่งติดนะครับ มันจะปั่นไม่ไป เราต้องกด diff lock ก็คือให้ล้อสองข้างทำงานอิสระแยกกันนะครับ สมมุติซ้ายติด พอกด diff lock ปุ๊บ ขวามันจะปั่นได้นะครับ ซ้ายมันก็จะติดอยู่ รถก็จะตะกุยขึ้นมาได้นะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ four เหมือนในตัว Fortuner นะครับ ก็มี High four Two four แล้วก็ four low นะครับ four low นี่ต้องเข้าต่อรถจอดเนาะ แต่ตัวเนี้ย two high กับ two four เนี่ย ปรับได้เลยตอนรถขับอยู่นะครับ ก็คันนี้ก็มาพร้อมโหมดนะครับ เพิ่มอัตราการตอบสนองคันเร่งเหมือนเดิมใน Eco Mode แล้ว Power Mode นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็คือ อย่างเช่นเราขับอยู่แล้วเราต้องการแบบอัตอัตราเร่งแซงที่ดีอะไรประมาณนี้เราก็กดใช้ Power Mode ได้เลย เพราะว่าเราแตะคันเร่งนิดเดียวรถจะพุ่งไปเลยนะครับสำหรับใครที่ขับทางไกลต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันก็กด Eco Mode ได้เลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เดิมๆนะครับ หัวเกียร์ก็เดิมมีถุงเกียร์ให้อารมณ์สปอร์ตตัดกับโครเมียมตรงนี้ก็ลงตัวนะครับสำหรับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้นะครับ ราคาก็น่าคบหานะครับ หกแสนห้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ เพราะว่ารถปี สองพันสิบแปด นะครับ ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ มีพรมมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ใครซื้อคันนี้ไปก็ ขับหล่อๆอย่างเดียวน้ำมันไม่ต้องเติมนะครับ ผมเติมให้นะครับ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ แคปเดิมๆนะครับนี่สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนเหมือนที่ผมแจ้งนะครับ เพราะว่าบริษัทเราเปิดมานานมากนะครับ ดูได้เลยนะครับสนงสนิมอะไรไม่มีขึ้นนะครับ รถเป็นรถหน่วยงานแน่นอนนะคันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใหญ่รถที่ติด Carry boy มานะครับเป็นจะเป็นรถหน่วยงาน ถ้าลูกค้าอาอาจจะไม่ชอบใจหรือยังไงก็เรามาปรับถอดออกได้นะครับ ผมก็ไม่ได้อยากแจ้งว่าถอดออกได้ เราก็มาคุยกันอีกทีนึงว่า จะเอาไว้ไหมหรือว่ายังไง เพราะว่ามันแจ้งลงเล่มไว้หมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็เพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันว่ารถสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้นะครับ ฝาเดิมนะครับ มีกันร้อนอะไรให้เรียบร้อยสติกเกอร์ก็ครบทุกจุดเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเม็ด robot อะไรมีให้หมดนะครับ เนี่ยรถสวยๆนะครับ ไอตัวเนี้ยคนทำไม่ได้นะครับ มันเป็นรอยที่มันเป็นหุ่นยนต์ประกอบ แล้วมันก็ยิงติดไว้นะครับนี่ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับ ปั๊ม เอ บี เอ เอ บี เอส อะไรเดิมหมด ขากิ๊บล็อกอะไรไม่มีหักนะครับ ดูฝากระโปรงดูหัวน็อต เดิมสนิทนะครับ บนล่างนะครับ ดูได้ทุกจุดเลยนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่ฝากระโปรงแท้โตโยต้าตัวหนังสือมันจะคมๆนะ ถ้าตัวหนังสือแบบมนๆหน่อยอันนี้ไม่ใช่ละนะครับ นี่นะครับ catalytic เดิมนะครับ ท่อเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ก็จริงๆ สองจุดสี่ อี ตัวนี้มันก็เป็นเครื่องเดียวกับที่อยู่ใน Fortuner นะครับ ใน Fortuner ที่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ ก็คานหน้าซ้ายขวาเดิมๆ แบตอันนี้ยังเป็นของ Toyota อยู่เลยนะครับ แบตสวยๆนะครับ เป็นแบตน้ำกึ่งน้ำกึ่งแห้งเนาะนะครับแล้วก็สังเกตจากตาไฟได้นะครับ เลขพงเลขเพจอะไรก็มีให้ครบนะครับ อันนี้สายกาวอันนี้เพจเดิมนะครับ ชัดๆแบบนี้เลย สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ฝานี้ฝั่งนี้นะครับ สวยๆนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเดิมสนิทเลย ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะครับผม หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ โอ้ยเดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะครับ หนักมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะ สองจุดสี่ E Plus นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เกียร์แมนนวล หก สปีด ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันนี้ราคาน่าสนใจนะ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ เกษตรกรชาวประมงนะครับ ราชการบำนาญก็ออกได้นะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ